ซิปเหลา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 อะไรไอริไอริโอ้ยแบกเลยมันพาพ่อมาดู damage ไอริดิทุกคนเนี่ยเห็นไหมต้นเกม ดูดิเนี่ยต้นเกมเนี่ยต้นเกมเนี่ยไม่มี damage ครับ skill ultimate ยังมึงยิงดิมึงยิงดิไอ้ยอนมึงยิงดิไอ้ยอนยิงดิโอ้ยยอนไอ้โง่โอ้ยอนไม่อย่างโง่เลยครับทุกคน โอ้แม่ง โอ้แม่งทีมมันเอาเรื่องอยู่นี่ว่ะ น่าจะเป็นเกมที่ตึงอยู่หรือเปล่าเนี่ย ยิงไป ยิงน่ารักกองเก้งไป ไอริเจอซุป ไอริก็ free farm อยู่นะเจอซุปอะสำหรับผมอะ เอ๊ะยิงโดนเหรอ ซุปมันกดดันเลนไม่ค่อยโหดอะทุกคน มันแบบปล่อยฟาร์มอะปล่อยฟาร์มไปเรื่อยเกมนี้น่าเจอไอริ late game อยู่ เอลสุหัวร้อน first blood ด้วย โอเค โดนนะเนี่ย โดนยังไง hack map ยิงมั่วๆเสกโดนเอ้าเลนล่าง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  ผมสบายใจที่เดินลงมาข้างล่างนะ เดินมาโดยบริสุทธิ์ใจไอริตีเราไม่ตายแน่นอนนะ combo ไอริต้นเกมนี้ไม่น่ากลัวเลยนะ ปล่อยเลยแม่งอยากทำอะไรมันทำอะ skill ultimate พร้อมแล้วอเลเตอร์4แล้วเหรอ มันจะเล่นกับเราปะวะอเลเตอร์อุ๊ย ทั้งหมู่บ้านอะดึงผิดตัวปะเนี่ยผมถามก่อนดึงผิดตัวปะเนี่ย ดึงซิปดีนะซิปไม่ลิง ซิปเฮก โอ้โหซิปเหลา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 อะไรไอริไอริโอ้ยแบกเลยมันพาพ่อมาดู damage ไอริดิทุกคนเนี่ยเห็นไหมต้นเกม ดูดิเนี่ยต้นเกมเนี่ยต้นเกมเนี่ย ไม่มี damage ครับ จากใจ main ไอริ ผมไม่กลัวผมเล่นยอนยังไม่กลัวเลย damage ไอริโคตรคัน โคตรคันจริงเลยไอริ ยืนรับ ulti ไอริเมื่อกี้ โคตรบินอะโคตรบินไอริแบบบินเหี้ยๆ ลูกเพจเนี่ยตัวแกงเลยใช่ ให้กูทำ bug ก็หลอกแม่ง bug โดนแก้ไปแล้วให้กูทำตั้งนานโอ้แม่งเอาเรื่องเอาเรื่องลิงแม่งดิ จัดแม่งซะหน่อยดิ จัดแม่งซะหน่อยดิไหมเนี่ยสวย ซูเปอร์แมนตัวแก้ทางเอลสุเฮ้ยอะไรวะนะเมื่อกี้เดสเหรอเดสเหรอมันชื่ออะไรวะ โอ้สวย สวยอะอ๋อใบไม่ใช่อะไรหรอกผมคิดว่าแก๊กเอาไอ้ spell นั้นมา spell stun รอบตัว ศัตรูเลนกลางกลับมาเลี้ยว โอ้โหอยากเล่น อยากเล่นอเลเตอร์มีจับนี่เพื่อน โอเคสวย ไอรีแม่งฟรีเนาะ ไอรีแม่งชีวิตดีดีเนาะ โอเค ไอริแม่งชีวิตดีดี เวล8แล้วด้วย เวลเท่าผมเลยรวยเกิน ฮีโร่ใหม่ผมว่าเดือนหน้าไงก็มาผมพูดแบบนี้ดีกว่า จะเป็นช่วงต้นเดือนด้วยแหละ บอกขนาดนี้แหละนะบอกขนาดนี้แหละแต่จะบอกว่ามาวันที่18ผมว่าเป็นไปไม่ได้ โอ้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 ต้องอมแล้วต้องอมแล้วต้องอมแล้วโอ้เชี่ยอุชัย ลาก่อนวะ ลาก่อนวะตรงนี้ ดุเดือดจังวะ ทีมแม่งดุเดือดจังวะโหซุป โหซุปโหซุป เชื่อผมว่าเกมนี้เจอไอริเกิดแน่เลย เกมนี้ต้องเจอไอริเกิดแบบ 100% แน่เลย เมนไอริไม่เกิด เชื่อเกมนี้กูเจอไอริตึงแน่นอน ตรงนี้ไอริตึงแน่นอน แม่งไปเข้าหัวตัวไหนวะเนี่ย ไปเข้าหัวตัวที่ไม่อยากให้เข้า ฟาร์มไปก่อนเลยครับ ตั้งผมนำนะผมรวยสุดนะ ในเกมเนี่ยตอนเนี้ย รวยสุดในเกมครับแต่ว่านั่นแหละ เราโดนเวทรัวๆเลย เวทซ้ายเวทขวาเวทซ้ายเวทขวาไหม ดิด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 บนเยอะว่ะ บนเยอะว่ะมึงจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย จะเอาให้ได้อะ ตายแล้ว เชี่ยแม่งวิ่งติดคือจบแล้วกู จบแล้วกูชีวิตนี้ตอนแรกกลางๆนี่อยู่เลยครับแต่พอวิ่งติดคือปุ๊บก็เรียบร้อยปล่อยกลางแตกตอน8 นาที อ้าวเชี่ยอมไม่ติดเหรอ อมไม่ติดเหรอ Your tower has been destroyed เรียบ เอรันดอร์ตึงๆเลย เจอเอรันดอร์ตึงๆเกมนี้ ลำบากอยู่แม่งโยกอ่ะมันโยกเลนอ่ะโยกซ้ายโยกขวาโยกไปเรื่อยฮะ เดี๋ยวสู่เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วล่ะ โอ้โหจับโดนด้วย ประเด็นคือจับโดนด้วยฮะ เอลสูมันเป็นนักสู้ เอลสูมันเป็นนักสู้ทีมเราแบบอาจจะเดินช้านิดนึงนะเพราะติดผมเนี่ย ผมเดินช้าครับ ผมเป็นเต่ายอนนะ skill ultimate ยังมึงยิงดิมึงยิงดิไอ้ยอนมึงยิงดิไอ้ยอนมึงยิงดิโอ้ยยอนไอ้โง่โอ้ยยอนไม่อย่างโง่เลยครับทุกคน ยอนหน้าโง่ผมผิดหวังในตัวมันจริง triple kill เจอไอริแป๊บหนึ่ง ทาลิ่งโดนด้วยครับ ทาลิ่งโดนด้วยครับนัก assist ในตำนานของเราลาวิว ซุปอย่าลืมแยกดันนะครับถึงจะสู้ไอริไม่ได้ก็เถอะดัน wave creep หน่อยไม่งั้นแบบ โดนเยอะไปหน่อย มาดิ มาดิ แต่ไอริน่ากลัวนะ late game ยิ่งไอริ free farm ขนาดนี้ด้วย ยิงไล่กระสุนขับไล่ฮะ อุ้ยซุปลากมาฮะโอ้โหลากไม่ได้ ลากเกือบโดนเนี่ย อุ้ย สวยฮะหอย หอยช่วยดูช่วยไปช่วยดูหอยเลย ไม่ไปได้ไหม ไม่ไปได้ไหมเพื่อน โอ้โหไอริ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  ไอริโอ้โหไอริตายแล้ว ตายแล้ว ไอริจะเกิดแล้วโอ้เกิดแล้วครับ4 ชิ้นครับ เป็นเทพไอริละ แต่ถามว่ากลัวไหมก็ <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอก ถ้าเลือดผมไม่ต่ำผมก็แบบไม่เจ็บมากนะแต่เลือดต่ำเมื่อไหร่ก็นะ ตัวใครตัวมันครับ
กำลังไป โจมตีป้อมศัตรูเลย
โจมตีป้อมศัตรูเลย อุ๊ยเจอคนดีฮะ น้องริน้องริคนดีน้องริคนดีคนเดิมเรียบร้อยครับ ยอน skin เขียวใครอยากได้ไปซื้อนะ49คูปองฮะ skin ถูกเวอร์เอรันดอร์แม่งไม่เคยบวกใน fight เลยนะ หนีตลอดครับหนีตลอดกาลนะ พยายามป่วนตลอดนะ หมดแล้วมั้ง เอาเถอะ จริงๆไม่ต้องไปถวายตัวขนาดนั้นก็ได้นะครับมันตายอยู่แล้วครับ มันตายอยู่แล้วครับไอตัวไก่รันดอร์เนี่ยจริงๆซุปไม่ต้องไปเลยก็ได้นะ ผมรูดแบบนิดเดียวก็หายแล้วครับเปลืองตัวเมื่อกี้ เปลืองตัวเกินเนี่ย รวมตูด ไปยืนเปิดยิงแป๊บเดียวหาย เอรันดอร์นักแยกดันในตำนาน แยกไปเรื่อยครับ ไปนี้อยู่ล่างว่ะ คองสองตัวได้อยู่ได้อยู่ คองสองตัวทำได้เหรอเกมนี้แม่งตึงอยู่นะ กดให้เพื่อนตอนแรกพูดไทยตอนรอบสองพูดอังกฤษบั๊กเปล่า บั๊กเปล่าวันนั้น ขายรองเท้าทิ้งออกเกาะเกิดครับ ไอริก็ไอริเถอะ ไอริก็ไอริเถอะที่รัก โอเค จะทำสองกองใช่ไหมทีมเรา จะทำคีปสองทีเอาไงดีวะ ถ้าจะทำสองทีต้องให้มันลงไปล่างคนหนึ่งครับ สมมุติว่า dark อยู่บนใช่ปล่อย dark ข้างล่างครับมันจะต้องไปแบบเล่นกับล่างนิดนึงเอา dark ไปปล่อยในบ่อทำได้เราต้องเอา dark ไปปล่อยในบ่อ ไอ้ที่ผมจะบอกว่าทำไม่ได้คือแบบทีมมันก็เข้มครับ เราจะแบบจะทำ dark สองตัวแบบชิวๆอะไรเงี้ยบางทีก็ลำบากนะ ปล่อยตรงนี้ครับให้มันมาพะวงเนี่ยข้างล่างเนี่ย dark เดินมาเนี่ยมันต้องมาเคลียร์ มันไม่เคลียร์มันก็มา contest กับเราอยู่ดี แต่นั่นแหละเหลือตัวเลือกให้เขาแบบ เหลือตัวเลือกให้เขาหน่อย โอเค
กิล ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้เชี่ยเลนล่างมันไม่มีคนเคลียร์ wave จริงๆว่ะทีมเรา มันไม่มีคนเคลียร์ wave เห็นปะผมเลยบอกว่า2ทางมันทำยากครับ dark 2ตัวมันทำยากครับ จับตาย เคียวอ่ะ เคียวแม่ง ก็ว่าไปแม่งอึดจัง จริงผมลูดทีแรกก็ตายแล้วนะแต่แม่งแบบติดเคียวครับ ไม่น่าจะตีหรอกทำไม่ได้ครับตีไม่ได้ อ่ะมาดิ มาดิ มาดิไอเลียตัวเก่งอะมาดิ ยิงหน้าทะลุหลังมาแล้ว ยิงโอ้โห แม่ง แม่งลอดช่องสิงคโปร์อะ เดี๋ยวสุน่าจะไม่ทันละ Infinite Slayer โอ้แม่งจะเอาให้ได้อุ้ยเพื่อนโอ้ยเพื่อนโอ้โหเรียบร้อย ไปฮะ เก่งนักใช่ไหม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  ได้ฮะ อุ้ยสวยฮะโอ้โห เอเลนดอร์อยู่ไหน โอ้ยเชียร์คีปข้างหลัง โอ้แม่ง เหลือคีปอีก เก่งนักเก่งนักเนี่ยมึงต้องโดนแบบเนี้ยนะเก่งนักต้องโดนกิ้งโถมอะ ไอ้พวกเก่งๆเนี่ยโดนซะหน่อย ขอแค่ดึงไม่โดน โอ้โห ดันทะลึ่งโดนด้วย ไปกลับบ้านกันดีกว่า เฮ้ยเชี่ยพลาด พลาดแม่งไม่น่าเลยกูชัยน่าจะหนี น่าจะหนีน่าจะหนีน่าจะหนี สวยฮะเกือบไปกูชัยเอ้ยลูก <coughs> จีครับ จบเกมนี้เปิดซับยังครับขอเกมหน้าเลยนะขอเกมหน้ากันสมควรแล้วแหละที่มันแรง <laughs> มีมหาเทพมหาเทพสุริยันจันยอน